มนุษย์เป็ด คำที่เกิดจากการเปรียบเปรยมนุษย์ที่มีความสามารถรอบด้านเหมือนกับเป็ด สิ่งมีชีวิตที่บินได้ ว่ายน้ำได้ วิ่งได้ แต่กลับไม่เก่งเลยแม้แต่เพียงสิ่งเดียว คำคำนี้เหมือนเป็นคำที่เกิดมาเพื่อตอกย้ำฉัน ตอกย้ำความรู้สึก ตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เด็ก ฉันไม่เคยรู้สึกชื่นชอบสิ่งที่ฉันเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว คนรอบตัวฉัน พวกเขาคอยถามฉันว่าทำไมไม่เลือกล่ะ คำถามแบบนี้ไม่เคยตอบมันได้เลย ฉันได้แต่หัวเราะ และไม่พูดอะไร อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้ฉันยิ้มแทบจะตลอดเวลา ยิ้มเพื่อคอยปิดบังความรู้สึกจริงๆข้างใน ความรู้สึกของฉันที่เหมือนกับว่ามันกำลังดำดิ่งลงไปสู่ก้นมหาสมุทร
วันที่ 12 เดือน 11 ปี 65
อ่านอะไรอยู่อะ
ไดอารี่
ของฟินเหรอ
อืม
ฟิน ช่วยเลือกหน่อยดิเอาไหนดีอะมีอันนี้แล้วก็อันนี้ ฟิน เฮ้ย
อืม
ช่วยเลือกหน่อยดิ
ฉันนิ่งไปสักพักกับคำถามของน้ำ คำถามแบบนี้อีกแล้วเหรอ
น้ำเลิกเลย
ฉันอยากเป็นแบบเพื่อนฉันบ้าง น้ำคนที่ดูฉลาดดูดี หรือจะเป็นไม้ คนที่เวลาถ่ายรูปเหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง ที่มันทำให้เขาดูมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก ส่วนฉันน่ะเหรอ มันเหมือนจะดีนะ แต่ไม่
ฟิน ฟิน ฟิน
ฮะไปนะ
ช่วงนี้ฟินดูเหม่อๆแปลกๆนะ
คงเหนื่อยจากงานละมั้ง
ความแข็งแกร่งและการไม่ยอมแพ้แม้เจอความท้าทายน้อยใหญ่อันเป็นเอกลักษณ์ของคนฟินแลนด์ทุกคนสามารถพัฒนาซิสุได้ทัศนคติการเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสคุณฟินคะแนวคิดเก่าแก่ของฟินแลนด์แนวคิดนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่เหรอคะคุณกิติคะคุณกิติคะฟินฟิน
อ๋อ โทษโทษ
หยุดก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ฟินสรุปช่วงนี้มึงเป็นอะไรอะ
กูรู้สึกเหมือนกูไม่รู้จักตัวเองแหละ ตั้งแต่เด็กๆ คำถามที่กูเจอบ่อยมากๆ เป็นการเลือกสิ่งที่กูชอบ กูรู้สึก เหมือนเป็นตัวประหลาด ยิ่งตอนที่ กูมองมึงที่ดูมีเสน่ห์มากๆ ตอนทำงานเขียนเว็บ เขียนโค้ด แต่ตัวกูเอง ก็ไม่เห็นอะไรแบบนั้น ออกมาจากตัวกูเลยอะ
ไม่มีวันที่อากาศแย่ มีแต่วันที่แต่งตัวไม่เหมาะสม
คำพูดจากหนังสือเล่มนั้นอีกแล้ว ช่วงนี้มึงติดหนังสือเล่มนั้นอีกแล้วนะ
ฟิน สิ่งที่มึงมองว่าเป็นปัญหา มึงอาจจะแค่มองผิดด้านนะ จริงๆมันอาจจะเป็นพรสวรรค์ก็ได้
กลับมาแล้ว ต่อเลยไหม
อืม ต่อเลย ฟิน ตอนนี้มึงดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยอะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าต่อเลยดีกว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลย ช่วงนี้พวกเรามีปัญหาที่ดูต่างกันออกไปในแบบของตัวเอง แต่ปัญหาเหล่านั้น กลับถูกแก้ไขด้วยคำพูดจากหนังสือเล่มเดียวกัน ฉันที่รู้สึกแปลกแยกมาตลอด แต่พอได้สองคนนี้ คนที่มีความเหมือนกับฉัน แต่ก็ต่างจากฉัน มันทำให้รอยยิ้มของฉันเล็กลงแต่ก็ผ่อนคลายอย่างมากในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ใช่รอยยิ้มที่ทำเพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่เป็นฉันเองที่สบายใจมากพอที่จะยิ้ม มีอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคาใจ อีกเรื่องที่ฉันยังต้องการหาคำตอบจากมัน
อืม
อะไรอะรูปเหรอ
อืม
มีอะไรอะ
กูเลือกไม่ได้อะระหว่างแบบนี้ หรือแบบนี้ดีอะ
กูคงเลือกไม่ถูกใจมึงหรอก
อืม อืมถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกดูไหม
อืมงั้นเก็บของเถอะเดี๋ยวอีกแป๊บก็เรียนแหละ
ฟินขยับไปทางซ้ายหน่อย ไม่ต้องมองกล้องนะ มึงชอบน้ำจริงๆใช่ไหม อืม ช่างมันเถอะ
ฉันชอบใครกันแน่ ฉันที่มองเห็นรูปที่ตัวเองวาด น้ำ หรือไม้ ใช่ คำพูดของไม้ ถ้าเลือกไม่ได้ก็
จบแค่นี้เหรอ
ถ้าอันนี้คือฟินกำลังเลือกว่า ตัวฟินเองรักใครมากกว่า และฟินก็คงออกมาเพื่อบอกกับคนนั้นมั้ง
แล้วทำไมฟินไม่ส่งข้อความมา
เราคงคาดเดาอะไรกับฟินไม่ได้หรอก
ในที่สุดแล้ว เพื่อนของฉันที่อยู่ข้างฉันมาตลอด กลับเป็นคนทำให้ฉันรู้ว่า ฉันก็สามารถออกมาจากก้นมหาสมุทรจนได้พบแสงสว่างได้ แสงที่อยู่กับฉันมาโดยตลอด แต่ฉันเองที่ปิดกั้นความรู้สึกนั้น การแก้ปัญหาของฉันมันง่ายดายเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่การจะให้คนอื่นมายอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น แต่เป็นการยอมรับตัวเองต่างหาก